I finally found my
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม First Forever กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว High Grade Mobile Suit Gundam Cucuruz Doan Island นะครับ ก็จะเป็นตัวของ RX-77-02 guncannon cucuruz doan's Island Version นะครับผม พูดหมดได้ไงวะเนี่ย ก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ออกมาใหม่นะครับ เป็นตัวของภาค ของ Mobile Suit Gundam Cucuruz Doan นะครับ ก็ไม่ใช่ของตัว Gundam The Origin นะ มันแยกกันนะครับ ก็ ตัวนี้มันเป็นภาคของ Cucuruz Doan มันเหมือนเป็นจะเป็นภาคหลักที่เขาสร้าง The Movie แยกมานะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมก็ดูไปแล้วแหละ The Movie นี้สนุกมากเลย แนะนำให้ไปดูนะครับ ก็ มาดูตัวกล่องกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ ของซีรีส์ UC หลักนั่นเองนะครับ นี่ จะเป็นข้างกล่องนะครับ จะเป็นตัวของ guncannon นะครับ จะมี part เปลี่ยนตรงปืนตรงไหล่มาให้2อันนะครับ เป็น part แบบนี้กับแบบนี้นะครับผมนี่2อันนี้ ด้านข้างกล่อง นี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องย่อๆสำหรับตัว กันดั้มของภาคของคูคูรุสโดอันนะครับผม ก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ ผมได้ตัวนี้มาในราคา พันกว่าบาท 1,100 นะครับ ได้มาจาก จีสยามพารากอนนะครับ โอเค มาเปิดดูข้างในกล่องกันเลยดีกว่า นะครับ เปิดกล่องมา จะมี1แผง ไม่ใช่1แผง1ถุง2ถุง3ถุงนะครับ แล้วก็ จะเป็นส่วนของคู่มือในการประกอบนะครับ ก็จะมีรูปกันแท้ง2ฟอร์มนะครับ มา ให้ดูกันนะครับ นี่ก็จะเป็นที่บอก mark ของตัว decal ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ จะเป็นตัว mark บอกว่าติดตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับ นี่จะเป็นท่า act ต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นคู่มือการประกอบเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน แผงมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 แผงนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ใสนะครับมาให้นะครับ นี่ นี่ครับ ต่อไปเราจะมาดูตัวในนี้กันนะครับ ว่ามีแผงอะไรบ้างนะครับ โอ้ยแต่แกะถุงกระทาในช่องนี้เป็นปัญหาอย่างหนักหน่วง นี่ครับก็ตัวนี้จะเป็นตัวแรกเลยมั้งในซีรีส์ของปูดัมที่ไม่ใช่ปูดัมมารีวิวนะครับ นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ใสนะครับ ทำให้มี detail รายละเอียดอะไรเพิ่มขึ้นนั่นเอง มาดูจากแผงแรกดีกว่าแผงแรกจะเป็นแผงของตัว เป็นแผง A นะครับจะเป็นแผงส่วน เท้า แล้วก็โครงด้านในแล้วก็จะเป็นส่วนหัวนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผงรวมๆนะครับแผงนี้ ต่อไปจะเป็นแผง C2 นะครับแล้วก็ต้องมีแผง C1 ด้วยนะครับ C2 นี่ยังชื่อน้ำไป <laughs> นี่จะเป็นแผงของพวก part อาวุธนะครับนี่เห็นไหมเมื่อกี้ให้ดูเลย ต่อไปจะเป็นแผง B1 นะครับจะเป็นแผงส่วนเกาะนอกนะครับจะเป็นสีแดงนะครับก็ detail ถือว่าลงมาได้ดีเลยนะครับก็ต้องไปตัดเส้นอะไรอีกเพื่อให้มันดูสวยงามมากขึ้น ต่อไปจะเป็นแผงส่วนของโครงในนะครับ จะเป็นโครงด้านในของตัว guncannon ตัวนี้นะครับก็ถือว่ารายละเอียดในการทำโครงในของเขาก็ทำมาได้ดีเลยนะครับถึงจะไม่มีใครไปดูโครงในก็เถอะต่อไปจะเป็นแผงของส่วนหน้าอกกับส่วนเอวนะครับก็จะเป็นแผงเกาะด้านนอกเหมือนเดิมครับเป็น B2 นะครับ ก็จะเป็นสีที่ สีแดงโทนนี้ก็คือเป็นสีที่ผมชอบนะครับ ต่อไปจะเป็นแผงสุดท้ายนะครับจะเป็นแผง E เอาไว้เป็น เปลี่ยนเป็นอาวุธแบบนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นแผงPC นะครับโอ้ยให้มาเยอะมากนะครับก็จะเป็นแผง PC มาตรฐานทั่วไปนะครับเขาก็จะให้มาค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าอาจจะใช้เยอะนั่นเอง ก็แผงรวมๆกันทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับบวกสติกเกอร์ด้วย นี่ โอเคก็เดี๋ยว ไปดูตอนประกอบเสร็จกันเลย บาย โอเคนะครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ high grade กันดั้มโมเอ้ยไม่ใช่ Mobile Suit Gundam Cucuruz Doan's Island นะครับก็เป็น RX-77-02 guncannon Cucuruz Doan เวอร์ชันนะครับผม ก็จะเป็น guncannon ใน The Movie ของภาคนี้นั่นเองนะครับก็จะมีปรากฏ2ตัวอยู่ในเรื่องนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกนะครับแล้วก็จะมี part เปลี่ยนเป็นเหมือนของตัวที่2มาให้นะครับแล้วก็จะมีพวกสติกเกอร์ใส่มาให้นั่นเองนะครับผมก็บอกไปแล้วในการ อะไรนะเปิดกล่องนะครับผม นะครับเรามาดูตัว detail ของตัว guncannon กันดีกว่านะครับนี่ ตัวนี้ก็จะมีสติกเกอร์ใสแถมมาให้นะครับ เพื่อไว้ใช้ในการ แปะทำให้มี detail มากขึ้นนะครับถึงในนี้ถึงในกล้องมันจะมองไม่ค่อยเห็นก็เถอะนะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว guncannon ในเรื่อง detail รายละเอียดนะครับผม ก็ มาดู ส่วนของอาวุธและจุดขยับกันดีกว่านะครับ จุดขยับแรกนะครับ ตรงตัวปืนที่อยู่ตรงไหล่นะครับ ก็จะ สามารถเอาขึ้นได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีคล้ายๆกับระบบไฮดรอลิกอยู่ตรงนี้นะครับ ที่มันจะลงไปแล้วเวลาลงไปมันจะเสียบเข้าไปในกระบอกนะครับ นี่ ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนตัวหัวนะครับ ก็จะขยับได้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันติด ข้างๆนะครับ แล้วก็ตรงเสาอากาศนี้ก็หลุดง่ายอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครติดกาวได้ก็ติดไปเลยดีกว่านะครับ การหาย มาต่อไปจะเป็นส่วนของตัวนะครับ ส่วนตัวก็สามารถ ลงมาอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถโยกขึ้นได้อย่างนี้เลยนะครับ นี่ แบบหลังจะหักอยู่แล้วนะครับ นี่ เพราะว่าเอาไว้ใช้ในท่าที่แบบว่ามันคุกเข่านะครับ ส่วนตัวแขนสามารถหมุนได้รอบเลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้ ตัว นั่นแหละ <laughs> คุณจะรู้อะ ตัวไหล่สามารถ เอาแขนไปได้แบบนี้เลย นะครับ สามารถหมุนได้ แล้วก็เวลาพับมันก็จะได้เท่านี้นะครับ ถือว่าข้อต่อไม่ค่อยยืดหยุ่นขนาดนั้น แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ข้อต่อของตัวนี้ก็คือแน่นแน่นมากเลย ต่อไปจะเป็นข้างนี้นะครับ มันก็จะเป็น ส่วนอาวุธตัว beam นะครับ เป็น beam gun นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรเหมือนกันนะ แต่เป็น beam ของกันดั้มนั่นแหละ ส่วนกระโปรงตรงนี้จะขยับได้นะครับ ปกติเลยนะครับ แล้วกระโปรงข้างก็ขยับขึ้นลงได้นะครับนิดหน่อย ส่วนกระโปรงหลังจะ fix มาเลยนะครับ มาดูส่วนขาดีกว่านะครับ ส่วนขา สามารถเตะไปด้านหน้าได้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เวลาลงมาก็1 step นะครับ1 step แล้วก็2 step เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่สามารถไปสุดได้เพราะมันติดดีไซน์ตรงขามันอวบเกินนะครับ แต่เท่านี้ก็สามารถจัดท่าของตัว guncannon ได้แล้วนะครับ มาดูส่วนของอาวุธกันดีกว่านะครับ อาวุธก็อันนี้ก็คือ beam gun นี่ก็คือจะเป็น cannon ของตัวนี้นะครับ เป็นปืนใหญ่ นะครับ สามารถถอดออกมาได้เพื่อเปลี่ยน part นะครับผม เรามาดู part อันต่อไปดีกว่านะครับ part อันต่อไปก็คือจะเป็น part ส่วนตัวนี้เลยนะครับ เป็นเหมือนที่ยิง missile นะครับ นี่ จะเป็น part ของตัวที่2ที่ ปรากฏตัวของตัวนี้นะครับผม วิธีการใส่นะครับ ก็พอถอดออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปตรงเดือย ตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้มาเสียบกับตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไป นี่ ก็จะใส่ได้ก็จะเป็น ตัวที่2เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูของเสริมที่มันให้มาดีกว่านะครับ ของเสริมที่มันให้มาจะเป็นมือแบอีก2มือนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาจัดท่าเบื้องต้นกันดูดีกว่า ท่าแบบคลาสสิกของตัว guncannon นะครับ แล้วก็มันจะให้มือกำมาด้วยนะครับ แต่ว่าผมมันหายไปไหนอันนึงก็ไม่รู้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นมือแบบใส่ beam rifle เอาไว้นะครับ beam gun สภาพ ลืมชื่อ beam rifle ในน้อง ใส่มือแบไปสองข้างนะครับ หัน เอาจุดเด่นของมันมาใช้นะครับ ก็คือการ หันขึ้นอย่างนี้นะครับ มองไปข้างหน้า แล้วก็เอา ตัว guncannon เรียกอย่างนี้แล้วกัน ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาส่วนแขน มา วางไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนขาก็ วางเท้าได้อย่างนี้เลยนะครับ นี่เท้า เท่านี้มันก็จะได้ท่ายิง ปืนใหญ่แบบนอนอยู่นะครับ เอาไว้สำหรับแบบว่าอยู่บนผานะครับ ก็ถ้าเกิดทำฉากเตลรามาที่เป็นผาแล้วเอาตัวนี้ไปวางท่านั้นได้ ก็ จะหล่อเท่มากเลยนะครับ นี่ หล่อเท่มาก ตัวนี้บอกเลยว่าสำหรับผมถือว่าประทับใจมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ทำได้ดีมากนะครับ เป็นกันแทงที่ผมว่าน่าจะเป็นกันแทงตัวที่ดีที่สุดของในตอนนี้แล้วนะครับ อีกหนึ่งส่วนที่ผมลืมบอกนะครับ ก็คือตรงมิสไซอย่างนี้มัน ขยับได้น้อยมากนะครับ ก็คือได้แค่ขึ้นลงอย่างนี้นะครับ มันขยับอะไรไม่ได้แล้วนะครับ นี่ แต่ detail ของตัวนี้ถือว่าดีเลยนะครับ ก็ สำหรับตัวนี้ก็ผมก็มันก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วแหละ มันได้เท่านี้ ก็ลองไปไต่ตองกันดูนะครับ ว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ก็ ลองไต่ตองนะครับสำหรับราคาปกติที่อยู่ประมาณ 700 ถึง 800 นะครับ ก็ตอนนี้ราคามันก็ยังไม่ขึ้นเนาะก็ควรรีบหาจับจองกันก่อนที่มันจะหมดตลาดนะครับ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะไม่หมดตลาดเท่ากับไอซาคุที่มัน reproduct มาหรือว่ากันดั้มหรอกนะ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะ ฮิตนะครับ มั่ง <laughs> นะ โอเคก็ สำหรับ คลิปรีวิว high grade ตัว guncannon ตัวนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดใครชื่อใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะทำให้ผมไปสู่ 1,000 sub กันด้วยนะครับทุกคน โอเค วันนี้ไปละ bye ไว้เจอกัน bye.